เป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิงนะครับที่แฟนๆต่างลุ้นงานแต่งไม่แพ้คู่ไหนๆนะครับสำหรับคู่นักแสดงหนุ่มอเล็กธีรเดชนะครับและดาราสาวอย่างโบเมลดาซึ่งทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันมานานร่วมสามปีแล้วนะครับแต่ความรักเนี่ยก็ยังไม่เคยแผ่วอีกทั้งช่วงนี้บอกเลยว่าหนุ่มอเล็กนะครับและสาวโบช่วงนี้เนี่ยมีโมเมนต์หวานๆมาฝากแฟนคลับมากมายที่ดูแล้วศีลเสมอกันทั้งคู่ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับสาวโบเนี่ยได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องการแต่งงานเอาไว้ว่าสัก สามสิบ เนี่ยค่อยว่ากัน ถ้าเขาเซอร์ไพรส์จริงๆ จังหวะนั้นก็ต้อง say yes เลย จริงๆเนี่ยเคยคิดไว้ว่าจะแต่งงานช่วงอายุสักประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ตอนนี้มันเลยมานานแล้วล่าสุดนะครับหลังจากที่พระเอกหนุ่มอย่างเจมส์จิรายุนะครับเพื่อนร่วมช่องได้ขอแฟนสาวนอกวงการอย่างน้องโฟมเนี่ยแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับงานนี้เนี่ยทำเอาแฟนๆต่างจับตาคู่ของอเล็กและโบนะครับกันอย่างรัวๆหลังทั้งคู่ได้เข้าไปแสดงความยินดีนะครับกับเจมส์และโฟมแถมยังแห่คอมเมนต์นะครับรอลุ้นข่าวดีขอแต่งงานของคู่นี้นะครับอาทิเช่นรอคู่คุณนะคะจะกรี๊ดให้ลั่นบ้านเลยหนูรอวันนั้นของพี่ทั้งสองคนนะคะยินดีกับพี่เจมส์จิด้วยค่ะอ่ะแฟนคลับเชียร์กันขนาดนี้หนุ่มอเล็กคงต้องจัดเซอร์ไพรส์ซะละมั้ง FC ว่าป่ะ